Lucky Lotto เรื่องราวของพักชอนอูพลทหารจากเกาหลีใต้ที่อยู่ดีๆโชคชะตาก็พาลอตเตอรี่รางวัลที่1มาให้แต่เขาก็ดันทำมันปลิวหายไปในเขตของเกาหลีเหนือดังนั้นศึกชิงลาภลอยจึงเกิดขึ้นเพราะต่างฝ่ายก็อ้างสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของมันหนังเปิดเรื่องมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งชายสองคนที่กำลังทานอาหารกันอยู่จู่ๆก็มีกลุ่มเด็กๆที่เอาลอตเตอรี่เข้ามาแจกโชคจนกระทั่งร้านปิดก็มีลอตเตอรี่ใบหนึ่งตกอยู่ที่พื้นแม่บ้านที่มาทำความสะอาดก็กวาดไอ้เจ้าลอตเตอรี่ทิ้งขยะไปก่อนที่มันจะปลิวไปติดกับรถส่งของและสุดท้ายก็ไปติดที่ล้อรถของนายพลที่กำลังไปเขตชายแดนตัดภาพมาที่เขตชายแดนพระเอกของเรื่องที่มีชื่อว่าพักชอนอูเขากำลังเข้าเวรและคุยกับสุนัขคอกี้อยู่ซึ่งเขาเนี่ยดันคุยกับมันรู้เรื่องจนทหารที่ยืนเข้าเวรอยู่ด้วยถึงกับงงและเมื่อรถของนายพลมาถึงลอตเตอรี่ที่ติดมากับรถมันก็ปลิวเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าพระเอกเหมือนกับจับวางและเขาก็ได้เก็บมันไปและนอกจากคุยกับสุนัขแล้วพระเอกก็มีความสามารถพิเศษเกี่ยวกับสัตว์หลายอย่างเพราะว่าเขาเนี่ยจบจากสัตวบาลมาเช่นการที่ชิมนมวัวและบอกสายพันธุ์วัวได้อย่างเป๊ะๆจากนั้นพระเอกก็ได้เปิดทีวีดูซึ่งก็มีการถ่ายทอดสดประกาศรางวัลลอตเตอรี่อยู่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรและพยายามจะเปลี่ยนช่องแต่รีโมทเนี่ยมันก็เป็นใจไม่ให้เปลี่ยนช่องเขาก็เลยเอาลอตเตอรี่ที่เก็บไว้มาดูปรากฏว่ามันก็ดันถูกไปแล้ว5หลักพระเอกก็นั่งลุ้นด้วยความเกรงขณะที่กำลังจะประกาศเลขสุดท้ายทีวีก็ถูกปิดด้วยร้อยเอกคังอื่นหัวหน้าของเขานั่นเองพระเอกก็โมโหลุกไปเปิดทีวีอีกรอบและเขาก็ถึงกับช็อกหงายหลังไปเพราะลอตเตอรี่ใบนั้นมันถูกรางวัลที่1ที่มีมูลค่าถึง 5.7 ล้านวอนซึ่งเป็นเงินไทยก็ประมาณ 150 ล้านบาทเลยทีเดียวเชียวและการใช้ชีวิตของพระเอกก็เปลี่ยนไปเพราะเขาเนี่ยยิ้มหัวเราะทั้งวันบางทีก็ร้องไห้จนพลทหารคนอื่นๆคิดว่าพระเอกหลอนนมบูดและหน้าที่ของพระเอกก็คือการเป็นโฆษกประจำหอกระจายเสียงซึ่งเขาเนี่ยชอบประชันฝีปากกับนางเอกที่เป็นโฆษกอยู่ฝั่งเกาหลีเหนือเป็นประจำโดยเธอก็มีชื่อว่าลียอนฮีแต่พระเอกจะเรียกเธอว่าไอยูแห่งเกาหลีเหนือและเธอจะเรียกพระเอกว่าสิบเอกอุจจาระโดยวันนี้เนี่ยพระเอกบอกนางเอกว่าที่นู่นน่ะต้องเป็นทหารถึง10 ปีเลยใช่ไหมแต่เขาน่ะใกล้จะปลดประจำการแล้วนะแล้วก็หัวเราะสะใจออกมานางเอกก็โมโหแล้วก็บอกให้พระเอกเก็บปากไว้แตกหน้าหนาวซะแล้วถ้าเจอกันเธอจะซัดให้เขาล่วงเลยตัดภาพไปที่พลทหารคนหนึ่งก็ได้ไปบอกกับร้อยเอกคังอื่นว่าพระเอกเนี่ยเขาดูแปลกๆไปนะน่าจะต้องการการดูแลเป็นพิเศษไหมการพระเอกก็อ่านหนังสือคู่มือการเป็นเศรษฐีและเตรียมรับมือกับความรวยเพราะเขากำลังจะปลดประจำการให้อีก3 เดือนแล้วและเขาจะเอาเงินตรงนี้แหละมาเปิดฟาร์มวัวโดยความที่เขาก็ไม่อยากให้ลอตเตอรี่มันคลาดสายตาก็เลยเอามาคั่นหนังสือที่เขาอ่านอยู่แต่จู่ๆเนี่ยก็มีลมเจ้าปัญหาพาลอตเตอรี่ปลิวข้ามไปในเขตของเกาหลีเหนือพระเอกก็ถึงกับเข่าทรุดพอลอตเตอรี่บินหนีเศรษฐีก็ไม่ได้เป็นซะแล้วไอ้เจ้าลอตเตอรี่ที่ปลิวมาเกือบนาทีสุดท้ายก็มาตกอยู่ที่ชายคนหนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่ครูปรีชาแต่เป็นพลทหารเกาหลีเหนือคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลียองโฮ ซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจแล้วก็โยนทิ้งไปแต่เจ้าลอตเตอรี่เนี่ยมันก็ปลิวตามเขาอีกเขาก็เลยเริ่มสนใจมาและเก็บใส่กระเป๋าไปซะเมื่อกลับไปก็ได้ถามเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าชอจีนว่ากระดาษที่เขาเก็บมาเนี่ยมันคืออะไรนะชอจีนก็บอกว่ามันเรียกว่า645น่ะหรือลอตเตอรี่นั่นแหละซึ่งรัฐบาลฝั่งใต้ผลิตมาเพื่อรีดไถประชาชนและเมื่อพบว่ามันเป็นหวยงวดล่าสุดทั้งสองคนก็เลยพากันตรวจแบบขำๆแต่ก็ดันขำไม่ออกเพราะลอตเตอรี่ใบนี้มันดันถูกรางวัลที่1นั่นเองในด้านของพระเอกที่ขุดดินมุดรั้วเข้าไปในเขตของเกาหลีเหนือพร้อมถือกระดาษใบหนึ่งซึ่งมีสูตรคำนวณฟิสิกส์ที่กะระยะของการตกของลอตเตอรี่ซึ่งก็เป็นบริเวณของทุ่นระเบิดแต่เขาก็ไม่กลัวเดินหาลอตเตอรี่แต่ก็ไม่เจออยู่ดีจากนั้นก็ได้เจอกับรียองโฮที่ใส่ชุดพรางซุ่มอยู่รียองโฮจึงโชว์ลอตเตอรี่และบอกให้พระเอกเอาไปคืนเงินให้สิเดี๋ยวจะแบ่งให้ 10% เลยนะพระเอกก็บอกว่าที่มันถอมาถึงที่นี่ก็เพราะไอ้ลอตเตอรี่ใบนี้แหละแล้วก็บอกให้รียองโฮคืนให้เขาซะด้านรียองโฮก็บอกว่าเขาเก็บได้ก็ต้องเป็นของเขาสิเมื่อตกลงกันไม่ได้สักทีพวกเขาจึงนัดกันมาเจอกันใหม่ในอีก3วันในเช้าวันรุ่งขึ้นร้อยเอกคังอื่นก็ได้เรียกพระเอกให้เข้ามาพบแล้วก็ถามว่ากลางคืนเขาออกไปเล่นมวยปล้ำกับผีพายหรือไงแถมยังเดินไปบนเขตทุ่นระเบิดนอกเขตชายแดนอีกพระเอกก็บอกว่าเขาปกติดีนะร้อยเอกคังอื่นเนี่ยก็โมโหแล้วก็บอกว่าปกติแบบไหนล่ะขุดดินมุดรั้วไป5รูเองเป็นสายลับหรอพระเอกก็รีบปฏิเสธทันทีร้อยเอกคังอื่นจึงบอกว่าเขาจะรายงานสำนักงานใหญ่แต่ก็ให้พระเอกไปรักษาอาการซะพระเอกไม่รู้จะทำไงก็เลยยอมบอกหัวหน้าว่าจริงๆแล้วเขาน่ะถูกรางวัลที่1นะแต่ลอตเตอรี่น่ะมันลอยเข้าไปในเขตเกาหลีเหนือซะแล้วด้านของหัวหน้าเมื่อได้ยินแบบนั้นก็แกล้งอ๋อเหมือนจะเชื่อแต่เขาก็ได้โทรหาโรงพยาบาลจิตเวชแล้วก็บอกให้ส่งเฮลิคอปเตอร์มาหน่อยมีคนไข้อาการหนักแล้วเมื่อเห็นว่าหัวหน้าไม่เชื่อพระเอกจึงโชว์หลักฐานที่ถ่ายคู่กับลอตเตอรี่ใบนั้นให้ดูจังหวะนั้นทหารที่ชื่อมันซอนซึ่งทำงานด้านไอทีก็เข้ามาพอดีร้อยเอกคังอื่นจึงบอกให้เขาดูรูปนี้ให้หน่อยว่าตัดต่อไหมพระเอกจึงบอกว่าถ้าคิดว่าตัดต่อแล้วก็ลองเลื่อนรูปถัดไปดูสิซึ่งก็คือรูปทหารเกาหลีเหนือถือลอตเตอรี่ใบนั้นนั่นเองครับทั้ง3คนจึงมาปรึกษากันร้อยเอกคังอื่นจึงบอกว่าตายร้ายดียังไงก็ห้ามบอกใครเด็ดขาดเพราะตัวทหารมันจะเพิ่มนะและก็ถามพระเอกว่าทหารเกาหลีเหนือที่เอาไปน่ะมันเป็นใครกันนะพระเอกจึงบอกว่าเป็นไอ้หอกหักที่เลี้ยวหมดจอตัดพาไปที่รียองโฮที่บอกซอนจีนว่าเขาจะเอามาให้พ่อแม่ที่ลำบากและน้องสาวที่อยากเป็นนักร้องซอนจีนก็บอกว่าจะเอาเงินมาทำฟันปลอมให้กับพ่อแม่แบบหรูหราหมาเห่าไปเลยขณะที่กำลังเดินไปเจรจาที่เขตชายแดนร้อยเอกคังอื่นก็บอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยอยากได้เปียโนมากแต่เขาก็ไม่มีตังค์ซื้อพระเอกจึงเสนอให้เขา 10% แต่เขาก็ยังเล่าต่อไปว่าเมียจะต้องจ่ายค่าที่พักอีกนะพระเอกจึงเพิ่มให้เป็น 5% ร้อยเอกคังอึนก็ตกลง จากนั้นพระเอกจึงถามมันซอนว่าเขาชอบเลขอะไร มันซอนจึงบอกว่าเขาน่ะชอบเลข 7 พระเอกจึงบอกว่าโอเคงั้นเอาไป 7% นะ มันซอนจึงขอเปลี่ยนเป็นเลข 10 แต่พระเอกเนี่ยก็รีบวิ่งหนีไปนู่นแล้ว เมื่อพระเอกและลียองโฮมาเจรจากัน พระเอกก็บอกว่าที่เกาหลีใต้มีพรบของหายนะ คนที่เก็บได้มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทน 20% เลย ลียองโฮก็หัวเราะออกมาและบอกให้พระเอกไปหลอกแม่มันเถอะ เพราะเขาเนี่ยต้องการ 90 และให้พระเอก 10% พอ พระเอกจึงบอกว่าถึงมีลอตเตอรี่ลียองโฮก็ขึ้นเงินไม่ได้อยู่ดีลียองโฮก็บอกว่ามีเวลาตั้ง1 ปี และเขาจะหาคนที่อยู่ในเกาหลีใต้คนอื่นช่วย เมื่อเจรจากันไม่ลงตัวอีกทั้งสองคนจึงแยกทางกันไป ขณะที่ลียองโฮและซอนจินเพิ่งมุดรั้วออกมาก็ดันเจอเข้ากับทหารพลาธิการที่ชื่อว่าซึงอิน เขาก็คิดว่าไอ้พวกนี้น่ะขายชาติและเตรียมจะยิงพวกเขาทิ้งลียองโฮจึงยอมบอกความจริงว่าเขาเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่1ได้จากเกาหลีใต้และกำลังเจรจากับเจ้าของมันอยู่ และแน่นอนว่าฝั่งนี้ก็ได้ตัวหารเพิ่มมาอีก1คน เท่ากับว่าแต่ละฝั่งเนี่ยมีตัวหาร3คนเท่ากันแล้ว ในวันต่อมาทหารเกาหลีใต้ก็อยู่ที่หอกระจายเสียงพยายามพูดส่งสัญญาณเพื่อให้ฝั่งนั้นมาเจอกันอีกครั้ง และเมื่อเอากล้องส่องทางไกลส่องดูก็พบว่าทหารเกาหลีเหนือมันกำลังพยายามแปลอักษรอะไรสักอย่าง จากนั้นทหารฝั่งเกาหลีใต้ก็ได้มาประชุมกัน ก็ได้ข้อสรุปอักษรที่ว่านั่นคือพื้นที่เสบียงร่วม และเมื่อทั้ง6มาพบกันสถานการณ์ก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดฝั่งทหารเกาหลีใต้ก็บอกว่าลอตเตอรี่ที่จะเอาไปขึ้นเงินเนี่ยมันต้องหักภาษี 33% นะฝั่งเกาหลีเหนือมันก็ไม่เชื่อและต้องการ 90% อยู่ดี ทั้งสองฝั่งจึงขอเวลานอกในการปรึกษากันด้านพระเอกก็บอกว่าให้อ๋อตามที่พวกมันบอกนะ เพราะว่าถ้าลอตเตอรี่มาอยู่ที่เราแล้วชิงหนีไปพวกมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะเมื่อกลับมาเจรจากันอีกครั้ง ทหารเกาหลีใต้ก็แกล้งบอกว่าจะแบ่งเงินให้ 70% ส่วนพวกเขาจะเอาแค่ 30% พอ เพราะว่าเห็นเศรษฐกิจเกาหลีเหนือกำลังย่ำแย่พร้อมตีหน้าเศร้า ทหารเกาหลีเหนือจึงยอมและกำลังจะยื่นลอตเตอรี่ให้ แต่ลียองโฮก็ดันหันไปเห็นหน้าพระเอกที่มีความเจ้าเล่ห์อยู่ก็จึงเดาทางพวกเขาออก จากที่เจรจาเพื่อกระชับมิตรก็กลายเป็นกระชากมิตรทันที เพราะเกิดการตะลุมบอนแย่งลอตเตอรี่ในความมืด จากนั้นก็มีคนมาเปิดไฟ ซึ่งเขาก็คือทหารพลาธิการของเกาหลีใต้ และเขาก็ได้มาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย และก็บอกให้ทั้งสองฝั่งแบ่งกัน 50-50 แล้วก็แลกตัวประกัน1อาทิตย์ โดยมีโทรศัพท์1เครื่องไว้ติดต่อกันยามฉุกเฉิน และการเจรจาครั้งนี้ก็เป็นที่พอใจของทั้งสองฝ่าย ตัดภาพมาที่ทหารเกาหลีใต้ที่กำลังเกี่ยงกันไปอยู่เกาหลีเหนือ ร้อยเอกคังอึนจึงบอกว่าเขากับมันซอนไปไม่ได้หรอกเพราะเขาเนี่ยเกิดในเมืองกัน เลยบอกให้พระเอกที่เกิดต่างจังหวัดเนี่ยไปแทน เพราะน่าจะปรับตัวได้ดีกว่านะ พระเอกก็ไม่ยอมและขอให้เป่ายิงฉุบกัน หัวหน้าก็ส่งซิกให้มันซอนเป่ายิงฉุบมา พระเอกก็แพ้อยู่ดี เขาก็เลยจำเป็นต้องเป็นตัวประกันไปอยู่เกาหลีเหนือ และก็ต้องฝึกเลียนแบบสำเนียงการพูดของที่นั่นด้วยด้านของทหารเกาหลีเหนือคนที่จะไปอยู่เกาหลีใต้ก็คือลียองโฮ เขาก็ได้ฝึกเลียนแบบสำเนียงการพูดของคนที่นั่นเช่นกันหลังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่นางเอกซึ่งเธอกำลังรีดนมวัวอยู่ก็มีเด็กในฟาร์มเอาลูกหมูป่ามาและบอกว่ามันหลงมากับแม่ของมันน่ะนางเอกก็ถามว่าจะเลี้ยงไว้กินไหมเด็กชายก็บอกว่ากินไม่ลงเพราะมันน่ารักจนเกินไปนางเอกจึงบอกว่าถ้ามันโตอีกสัก1 เดือนน่ะมันก็น่ากินแล้วนะจากนั้นเธอก็หันไปเห็นพี่ชายที่เดินมาหาซึ่งก็คือรียองโฮนั่นเองและวันที่ทั้งสองฝั่งแลกตัวประกันก็มาถึงทุกคนก็ฉลองกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไปโดยทหารเกาหลีเหนือเอาไวน์กุหลาบพันปีมาทหารเกาหลีใต้ก็ไม่น้อยหน้าเอากับแกล้มมาเต็มกระเป๋าและพวกเขาก็เรียกที่นี่ใหม่ว่าประตูหลังแห่งสันติภาพหลังจากกินกันไปได้สักพักร้อยเอกคังอื่นก็ถามซึงอิวว่าเขาอายุเท่าไหร่กันนะซึ่งซองอิวก็บอกว่าเขาอายุ 29 ร้อยเอกคังอื่นจึงถามต่อว่าพ่อแม่ของนายแจ้งเกิดให้ช้าหรอเขาก็หัวเราะก่อนจะทำหน้าจริงจังแล้วก็ตอบว่าเปล่าหรอกเพราะพ่อแม่นะแจ้งเกิดทันทีสรุปก็คือโดนด่าว่าหน้าแก่แบบนิ่มๆไปเลยและพระเอกกับรียองโฮก็มานั่งด้วยกันรียองโฮถามว่าพระเอกจะเอาเงินไปทำอะไรกันนะด้านของมันซอและชอจีนที่ทำงานด้านไอทีเหมือนกันก็นั่งคุยกันมันชอถามชอจีนว่ารู้จักไอดอลเกาหลีไหมชอจีนก็ไม่รอช้าเปิดเพลงไอดอลเกาหลีขึ้นมาโชว์เอวผิวทันทีจังหวะนี้บอกเลยว่ามันบทก็ไม่ได้เกิดซึ่งอิวเมื่อหันไปเห็นลูกน้องเต้นก็ตะโกนด้วยความโมโหบอกว่าลืมอุดมการณ์พวกเราแล้วหรอสถานการณ์เหมือนจะไม่ดีนักแต่เขาก็ดันบอกให้ลียองโฮเปิดเพลงอีกรอบแล้วก็โชว์เอวพลิ้วบางในเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ได้มาอยู่ค่ายทหารเกาหลีเหนือในนามทหารใหม่ซึ่งเขาก็ต้องปรับตัวใหม่ทุกอย่างและถึงกับนั่งกลัวจนหืดขึ้นคอเมื่อเห็นการฝึกแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นการต่อยหลอดไฟให้แตกและก็เอาหัวโมงอิฐให้แตกแต่ไม่ทันที่พระเอกจะได้ฝึกอะไรซึ่งอิวก็มาบอกกับลูกน้องว่าทหารใหม่จะไปประจำการที่ไร่ไม่จำเป็นต้องฝึกอะไรนะด้านของรียองโฮที่เข้าไปอยู่ในค่ายทหารเกาหลีใต้ก็กินมูมาเหมือนเขาอดข้าวมาแล้ว2 ปีจนทหารทุกคนก็หันมามองเมื่อกินข้าวเสร็จแล้วรียองโฮก็หันไปเห็นทหารใหม่ที่โดนรังแกให้ขัดรองเท้าเขาก็เลยเข้ามานั่งด้วยแล้วก็บอกว่านกอยู่ข้างพี่ตานะคะทหารใหม่ก็ทำหน้างงๆรียองโฮจึงบอกว่าหมายถึงเป็นการให้กำลังใจไงจากนั้นรียองโฮก็สอนทหารใหม่ให้ขัดรองเท้าโดยการถุยน้ำลายไปบนรองเท้าและก็โชว์สเต็ปขัดขั้นเทพจนรองเท้าก็ออกมาเงาวับทหารใหม่ก็ถึงกับอึ้งก็เลยขอเคล็ดลับลียองโฮก็บอกให้ถุยน้ำลายเยอะๆน่ะตัดภาพไปที่ร้อยเอกคังอื่นที่คิดหาวิธีเพื่อที่จะให้มันซอลออกไปข้างนอกเพื่อเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินและเขาก็ได้พบวิธีที่ดีที่สุดก็คือทำให้มันซอนแขนหักและก็บอกให้มันซอนเลือกอาวุธมาได้เลยมันซอนจึงถามว่าอันไหนเจ็บน้อยที่สุดครับร้อยเอกคังอื่นก็บอกว่ามันคงเหมือนกันหมดมันซอนก็เลยเลือกอันที่น่าจะเจ็บน้อยที่สุดแล้วก็ยื่นให้แล้วภาพก็ตัดไปในเช้าวันรุ่งขึ้นหัวหน้าก็ได้เตรียมกางเกงบ็อกเซอร์ที่มีกระเป๋าน้อยด้านหน้าเพื่อให้เขาใส่ลอตเตอรี่โดยเฉพาะจากนั้นมันเซาก็ได้ขึ้นรถออกจากค่ายไป ทางด้านพระเอกที่กำลังดูแลลูกหมูป่าที่ขาหักอยู่เด็กในฟาร์มก็ทึ่งในความสามารถของพระเอกและบอกพระเอกว่าสัตว์ที่นี่นะมันไม่ออกลูกหลานเลยนะพระเอกก็บอกว่ามันมีวิธีแก้เนี่ยก็คือทำให้สัตว์มันอารมณ์ดีซะก่อนจากนั้นนางเอกก็เดินเข้ามาเด็กในฟาร์มจึงแนะนำว่าพระเอกคือทหารใหม่ที่จะมาช่วยดูแลที่นี่นะด้านพระเอกเมื่อเห็นนางเอกก็ตกใจในภวังค์เพราะหลงรักเธอตั้งแต่แรกเห็นและในช่วงเย็นของวันนั้นพระเอกก็เอาผ้าไปกั้นโซนสัตว์ของแต่ละชนิดเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวกับมันแต่เขาก็บอกฝันดีสัตว์ทั้งหมดก่อนจะปิดไฟลงแต่มันก็ดันไม่จบแค่นั้นเพราะพี่แกเนี่ยเล่นเปิดไฟเทคทำให้สัตว์เนี่ยร้องกันละงมในวันต่อมารียองโฮก็ได้ไปเดินลาดตระเวนแล้วก็มีทหารคนหนึ่งเหยียบกับระเบิดเข้ารียองโฮจึงเข้าไปช่วยกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็ทำให้ทหารทั้งหมดปลอดภัยทหารของพระเอกก็ทำไก่มันออกไข่คืนเดียว100 ฟองเป็ดออกไข่ทุก10 นาทีกระต่ายกับหมูก็แข่งกันออกลูกอยู่ผู้บัญชาการก็เข้าไปกอดพระเอกแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยคืออัจฉริยะของชาติและจะส่งเขาไปเรียนที่โรงเรียนชั้นปลายที่เปียงยางซึ่งเป็นโรงเรียนด้านบริหารที่ต้องฝากเข้าเท่านั้นถึงจะเรียนได้ด้านของซึงอิวก็หัวจะปวดเพราะอุตส่าห์พามาอยู่ในไร่ไม่ให้มีใครสนใจแต่พระเอกก็ดันสร้างผลงานซะใหญ่โตและซึงอิวจึงให้ซอนจินเข้าไปถอดอะไหล่ของรถผู้บัญชาการและซอนจินก็ถอดอะไหล่มาเป็นกล่องและบอกว่าถ้ามันวิ่งได้ก็ปาฏิหาริย์แล้วนะแต่ไม่ทันจะลุกไปไหนรถที่ว่ามันดันสตาร์ทติดแล้ววิ่งออกมาจากค่ายไปพวกเขาก็ถึงกับกุมขมับซึงอิวจึงทำหน้าจริงจังหันไปถามพระเอกว่านายอยู่ที่นี่เลยดีไหมเพราะถ้าได้ไปฝึกที่นั่นนายจะสบายไปทั้งชีวิตเลยนะพระเอกก็คิ้วขมวดและบอกว่าเขาอยากจะกลับบ้านนะซึงอิวก็โมโหแล้วถามพระเอกว่าแล้วไปทำให้เป็ดกับไก่มันออกไข่น้ำหอกอะไรกันน่ะตัดภาพไปที่ฝั่งเกาหลีใต้ด้านผู้บัญชาการก็มาตามหาตัวของรียองโฮเพราะเขากู้ทุ่นระเบิดและช่วยชีวิตเพื่อนทหารเอาไว้ได้เมื่อเจอตัวของรียองโฮผู้บัญชาการจึงเข้าไปถามว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไหนกันรียองโฮที่ไม่รู้จักเมืองในเกาหลีใต้จึงบอกไปว่าเขาเกิดที่เยอรมันน่ะผู้บัญชาการก็ภูมิใจยกใหญ่ถามต่อว่าทำไมเขาถึงสละสัญชาติมารับใช้ที่เกาหลีใต้ล่ะรียองโฮก็ยืนขึ้นและพูดภาษาเยอรมันซึ่งสิ่งที่เขาพูดเนี่ยก็คือบทมาจากหนังเยอรมันที่เขาดูมันจนจบและจำบทมันได้ร้อยเอกคังอื่นก็อ้างว่าเขาฟังออกและจะแปลให้ฟังเองและเขาก็เลยด้นสดไปว่ารียองโฮเนี่ยรักชาติมากเลยมาอยู่แนวหน้าเพราะเขาเชื่อว่าตัวเองทำได้ทุกอย่างและเขาจะเป็นคนเกาหลีที่มีเกียรติพร้อมน้ำตาคลอเล็กน้อยเล่นใหญ่ขนาดนี้ทหารทุกคนที่ได้ยินถึงกับน้ำตาคลอและก็พากันปรบมือให้ในด้านของพระเอกที่กำลังถูกส่งตัวไปเปียงยางทหารทุกคนก็มาแสดงความยินดีกับเขารวมถึงหัวหน้าฝั่งเกาหลีใต้และโซจินด้วยเพราะเขาไม่รู้จะช่วยพระเอกยังไงเมื่อขับรถออกมาพระเอกก็ได้ตบหน้าของตัวเองไม่ทันไรนางเอกก็ขี่จักรยานมาขวางหน้ารถและบอกว่าได้รับคำสั่งมาจากสำนักงานใหญ่ให้เลื่อนการส่งตัวออกไปก่อนเพราะต้องให้พระเอกถ่ายวิดีโอเคล็ดลับการเพิ่มผลผลิตให้ทุกฐานทัพซะก่อนนะเมื่อทั้งสองมานั่งคุยกันจึงได้รู้ว่าเธอเป็นคนยื่นเรื่องเพื่อไปช่วยพระเอกเพราะเธอเนี่ยรู้เรื่องจากเด็กในฟาร์มทั้งหมดแล้วและเมื่อรู้ว่าพระเอกมาจากเกาหลีใต้จึงถามว่าเขารู้จักสิบเอกอุจจาระไหม เพราะมันเนี่ยชอบเล่นมุกขัดจังหวะเธอตอนที่เธอประกาศเสียงตามสายและก็บอกให้พระเอกอย่าไปยุ่งกับไอเวนนั่นนะพระเอกจึงยิ้มหน้าเจือนและรับปากเธอว่าจะไม่ยุ่งกับมันนะและทั้งสองคนก็มาถ่ายวิดีโอถึงเคล็ดลับที่เพิ่มผลผลิตด้วยกันซึ่งพระเอกก็มีความสุขมากที่ได้ทำงานใกล้ชิดกับนางเอกและตัวของนางเอกก็มีใจให้เขาด้วยเช่นกันตัดภาพไปที่มันซอนที่กำลังออกจากโรงพยาบาลเพื่อไปขึ้นเงินระหว่างทางเขาก็ได้ขึ้นรถไฟฟ้าตามที่หัวหน้าบอกแต่เขาก็มัวแต่จับเป้ากางเกงเพราะกลัวช้างน้อยพ่นน้ำใส่ลอตเตอรี่และกลัวว่ามันจะหายไปทำให้ประชาชนที่พบเห็นถ่ายวิดีโอเขาลงโซเชียลทำให้ทหารหื่นจับเป้าเป็นกระแสไปทั่วประเทศด่านของนางเอกก็ถูกผบ.ความมั่นคงเรียกไปพบเพราะเขาเนี่ยชอบเธอจึงซื้อของมีค่าต่างๆมาให้แต่นางเอกก็ไม่รับและเตรียมจะออกจากห้องแต่ก็ถูกผบ.ความมั่นคงฉุดกระชากลากเธอลงไปที่โซฟาพระเอกก็ผ่านมาเห็นจึงรีบเข้าไปช่วยนางเอกก็ปรี๊ดแตกด่าผบ.ความมั่นคงว่าคิดจะลวนลามเธอเหมือนหมาติดสัตว์หรอก่อนที่เธอเนี่ยจะตบเขาไม่ยั้งและเมื่อเปิดประตูมาพระเอกก็ได้แต่อึ้งเพราะพบว่าผบ.ความมั่นคงลงไปคุยกับรากมะม่วงไปซะแล้วและเมื่อมันซอนมาถึงหน้าสำนักงานใหญ่ของธนาคารที่จะมาขึ้นเงินเขาก็เจอนายหน้าที่รออยู่หน้าสำนักงานโดยพวกนี้เนี่ยจะหักค่านายหน้า 20% เพื่อฟอกเงินและจ่ายเงินสดให้กับผู้ถูกรางวัลหรือทางไม่ดีก็อาจจะเป็นมิจฉาชีพที่มาขโมยลอตเตอรี่ก็เป็นได้มันซอนจึงไม่สนใจแล้วก็เดินเข้าธนาคารไปแต่เมื่อเข้าไปแล้วยามก็พยายามจะจับเขาเพราะข่าวทหารหื่นจับเป้ามันซอนก็ไม่รู้ว่าจะจับเขาเรื่องอะไรกันแต่ก็วิ่งหนีไปก่อนละกันแต่เขาก็ทำโทรศัพท์ตกไปที่พื้นตัดภาพไปที่ผบ.ความมั่นคงที่เห็นว่านางเอกเดินไปกับพระเอกจึงเช็คประวัติของเขาแล้วก็พบว่าวันที่พระเอกเข้ามาไม่ได้มีทหารใหม่เข้ามาประจำการและไม่พบชื่อของเขาในประวัติด้วยจากนั้นเขาจึงเรียกพระเอกให้เข้ามาพบและถามว่าเขาเป็นใครกันนะและนางเอกก็เข้ามาในห้องผบ.ความมั่นคงมันคาดเดาเหตุการณ์ต่างๆได้ว่ารียองโฮคงอยู่ที่เกาหลีใต้และเอาปืนจ่อที่พระเอกคาดเค้นว่าเขาเป็นใครพระเอกก็กลัวจนตัวสั่นจึงบอกว่าเขาคือทหารที่เกาหลีใต้นางเอกจึงเปลี่ยนบทแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องและก็ได้ถีบพักชอนอูจนหงายและก็ลากเขาลงมากระทืบต่อผบ.ความมั่นคงจึงรีบเข้ามาห้ามบอกให้นางเอกใจเย็นก่อนแต่เธอก็ฟันศอกเปิดหน้าผบ.ความมั่นคงจนมันเนี่ยกระเด็นไปโดนผนังก่อนที่จะไปนอนคุยกับรากมะม่วงอีกครั้งหนึ่งและเมื่อซึงอิวเข้ามาก็รีบให้นางเอกพาพระเอกกลับไปที่ฝั่งใต้ส่วนเขาจะจัดการกับผบ.ความมั่นคงให้เองและก่อนที่พระเอกจะไปเด็กในฟาร์มก็เอาลูกหมูมาให้พระเอกเพื่อให้เขานำมันไปปล่อยด้านนอกและให้มันได้หาแม่มันเจอนั่นเองจากนั้นซึงอิวก็ได้โทรบอกทางฝั่งเกาหลีใต้ว่าพระเอกถูกจับได้แล้วต้องรีบจบเรื่องนี้ด้วยด่วนนะและเมื่อผบ.ความมั่นคงฟื้นขึ้นมาหัวหน้าฝั่งเกาหลีเหนือก็เสนอทางเลือกให้เขา2ทางโดยทางแรกเนี่ยคือรับเงินและใช้ชีวิตไปกับทางที่2ก็คือทางมรณะไม่เขาก็ผบ.ความมั่นคงที่ต้องไปอยู่ที่ว่าใครจะประกอบปืนเสร็จก่อนทางผบ.ความมั่นคงก็เลือกที่จะฆ่าซึงอิวทั้งสองคนจึงเริ่มประกอบปืนและซึงอิวก็เป็นฝ่ายประกอบปืนเสร็จก่อนแต่ผบ.ความมั่นคงก็เล่นตุกติกต่อยหน้าซึงอิวจนสลบลงไป ด้านร้อยเอกคังอื่นที่ติดต่อมันซอนไม่ได้จึงรีบพยายามตามหาเขาจากภาพคนที่ลงในโซเชียลและพบว่ามันซอนไปขึ้นเงินแต่ก็ถูกไล่จับจนวิ่งหนีออกมาจากนั้นก็แวะกินไส้กรอกกินฮอทดอกและก็แวะซื้อหวยก่อนจะไปนั่งชิลที่ร้านกาแฟและล่าสุดก็กำลังนั่งกินบะหมี่อยู่ร้อยเอกคังอื่นถึงกับถอนหายใจและก็โทรไปหาร้านบะหมี่เพื่อขอคุยกับมันซอนจากนั้นก็ถามมันซอนด้วยความโมโหว่าคืนเงินมาหรือยังนะมันซอนก็บอกว่าเขาเนี่ยเข้าไปในธนาคารไม่ได้นะแล้วทุกคนก็ได้ไปร่วมตัวกันที่ประตูหลังแห่งสันติภาพซอนจินก็ถามถึงมันซอนว่าเขากำลังเอาเงินมาใช่ไหมร้อยเอกคังอื่นก็บอกว่าลูกน้องเขาเนี่ยมันหัวลูกโป่งนะจากนั้นนางเอกเมื่อเห็นรียองโฮก็เข้าไปถามพี่ชายด้วยความเป็นห่วงจากนั้นพระเอกมันก็เลยแกล้งไอเพื่อเรียกร้องความสนใจนางเอกก็เลยรีบมาเกาะแขนพระเอกถามว่าเขาเป็นอะไรไหมรียองโฮก็เกิดอาการห่วงน้องสาวเข้าไปกระชากคอพระเอกนานพระเอกก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะรียองโฮก็บอกว่าฉันไม่ใช่พี่แกพระเอกก็ปั่นประสาทเรียกพี่เขยไปเลยนางเอกก็โมโหด่าดังคูว่ามาทะเลาะกันทำไมและเธอไม่ใช่ของเล่นของใครนะและแล้วมันซอนก็มาถึงที่นี่พร้อมกระเป๋าเงินใบใหญ่พร้อมยังบอกอีกว่ามีนายหน้าพาเขาไปหาคุณนายป๊อปอายที่เป็นเจ้ามือเงินกู้มาน่ะและเธอก็ใจดีให้เป็นเงินสดมาและเมื่อเปิดกระเป๋าออกทุกคนก็ดีใจเพราะเห็นเงินเต็มกระเป๋าเลยแต่ไม่ทันไรก็มีเสียงปืนยิงเข้ามาซึ่งก็คือผบ.ความมั่นคงนั่นเองซอนจินจึงเสนอว่าจะแบ่งเงินให้กับผบ.ความมั่นคงด้วยแต่เขาก็บอกว่าจะฆ่าทุกคนทิ้งให้หมดและจะเก็บเงินไว้ใช้คนเดียวนะและไม่ทันที่เขาจะได้ยิงใครก็มีแม่หมูป่าที่เดินเข้ามาตามหาลูกของมันซึ่งมันก็หันไปเห็นกระเป๋าที่ใส่เงินก็เลยคิดว่านั่นคือลูกของมันแน่ๆเลยมันก็เลยคาบกระเป๋าแล้ววิ่งหนีไปด้านผบ.ความมั่นคงเมื่อเห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งตามออกไปแต่ก็ดันพลาดไปเหยียบกับระเบิดตีตัวกลับยมโลกไปแล้วส่วนแม่หมูป่าก็คาบเงินไปไหนแล้วก็ไม่รู้เมื่อทุกคนเห็นว่าเงินไม่มีเหลืออยู่แล้วก็เตรียมตัวที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านแต่มันซอนก็ล้วงเข้าไปในกางเกงและเสื้อของเขาเพื่อนำเงินออกมาและบอกว่าทั้งหมดนี่มีอยู่400,000เพราะเขาเนี่ยเก็บเงินในกระเป๋าได้ไม่หมดทุกคนก็ดีใจเพราะเงินที่พวกเขาแบ่งกันก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนไปทำตามฝันของตัวเองแล้วจากนั้นทุกคนก็บอกลากันก่อนจะแยกย้ายกันกลับประเทศโดยนางเอกก็ได้มาบอกลากับพระเอกว่าขอให้เขามีชีวิตที่ดีและได้เจอคนที่ดีๆนะและทั้งสองก็จากลากันด้วยน้ำตาเพราะความรักที่เป็นไปไม่ได้และภาพก็ตัดไปที่พระเอกที่ยืนฟังเสียงนางเอกจากหอกระจายเสียงก็ร้องไห้น้ำตาคลอจากนั้นหนังก็ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม